ให้หยิบแบบหัดเปิดในหน้าที่เท่าไหร่คะ อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
ละ สา ไป ถึงสนามเด็กเล่นเวลา สิบหกนาฬิกา ยี่สิบนาทีและเล่นกับเพื่อนเพื่อนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที และสาใช้เวลาเล่นกับเพื่อนเพื่อนเท่าใด
อ่าอยากรู้ว่านานเท่าไหร่ให้เอาไปทำอะไรคะ
ลบ
อ่าลบเพื่อหักเวลาว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะคะ คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ให้เราเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ อะไรเอ่ย ถามอ่าเรามาเขียนพร้อมกันสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อ่าบรรทัดแรกเลยนะคะ เขียนว่าอะไรเอ่ยลูก รักษาเขียนพร้อมกันเลยรักษา เห็นไหมคะ ตรงบรรทัด ข้างล่างหมายเลขหนึ่งที่เป็นกรอบสีฟ้านะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เราก็ตอบไปเลยรักษาอะไรคะ ไป ถึงสนามเด็กเล่น อ่ะเขียนไปเลย
รักษาไปถึงสนาม เขียนเสร็จแล้วครับ
เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที และเล่นกับเพื่อนเพื่อน ถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาใครไม่พอก็มาเขียนต่อบรรทัดล่างนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ยาวมาก
อ่ะทีนี้อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือรักษาใช้เวลาเดินเล่นกับเพื่อนๆนานเท่าใดค่ะ
เขียนข้างบนคำถามที่สองใช่ไหมครู
คะ
เขียนข้างบนคำถามที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขียนข้างล่างนี่ลูกตรงคำว่าสิ่งที่โจทย์ถามลูกคออามอถามอ่ะหลังคำว่าถามอ่ะ
สิ่งที่โจทย์ถามคือช่องว่างยังไม่ลงไปสองใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า เขียนอ่ะ นี้นะ
ครูคะขึ้นกับเหลือเพื่อนนะคะ ขอให้กินน้ำนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยครู
อันนี้ก็คือในกรอบสีฟ้านะ อ่า อ่าอันนี้คือข้อที่เป็นกรอบสีฟ้าคือข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะเป็นการวางแผนค่ะนักเรียนการวางแผนกรอบสีอะไร
โอ้
สีส้มอ่ะเดิมนะคะระยะเวลาเนี่ยมันคือ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที อ่ะเขาใช้เวลานะคะ ไปเท่าไหร่ จนถึง สิบเจ็ดจุดสี่ห้า นเขาอยากรู้ว่าเวลาที่ใช้ไปตั้งแต่ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยคือกี่ชั่วโมง กี่นาที
ตอนมัน
อ้าว
ทำไมตอนมาสายจังอ่ะ
ไปหา
เหมือนนาทีเก้าสิบเอ็ดนะ
อ่ะการแก้ปัญหานะคะเราก็มาดูว่า นะคะเราจะต้องทำหน่วยยังไงคะ มันมีนาฬิกาให้กับนาทีให้ใช่ไหมลูกเราก็ต้องเขียนหน่วยตรงวิธีทำค่ะเป็นคำว่านาฬิกากับคำว่านาที เขียนพร้อมกันเลยเสร็จยังบรรทัดเดียวกับวิธีทำเลยนะคะเขียนว่านาฬิกาแล้วก็เว้นนาทีนะคะบรรทัดแรก
ครูรอหนูก่อน ครูครับไปเลย
อ่ะบรรทัดแรกเขาบอกว่าลาสา นักเรียนก็ดูตามครูนะคะลาสาไปถึง สนามเด็กเล่น
จุดเออครูรอหนูก่อน
เวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกควรอยู่ตรงนาฬิกาหรือนาทีคะสิบหก อ่านาฬิกายี่สิบควรอยู่นาทีหรือว่านาฬิกาคะ
นาฬิกา นาที
นาทีนะคะ
โอ้โห
แต่ถ้าเราเอาสิบหกตั้งลบด้วยสิบเจ็ดได้ไหม
ครูครับวิธีทำ
เอาสิบหกตั้งลบด้วยสิบเจ็ดได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเลขอะไรขึ้นก่อน เอาสิบหกลบสิบเจ็ดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเลข อะไรขึ้นก่อน
สิบเจ
สิบ็เจ็ดค่ะ
ด
รัศา รัศา อะไรเอาเลขน้อยขึ้นก่อนได้ไหมอ่ะไม่ได้เราต้องเอาเลขมากขึ้นก่อนรัศาเล่นกับเพื่อนๆ ถึงเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราลบกันเราต้องเอาเลขอะไรขึ้นก่อนเสมอคะ
สิบเจ็ด
เลขมากถูกไหมอ่ะสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีต่อไปค่ะ รัศา ไปถึงสนามเด็กเล่น เวลาอะไรคะสิบหกนาฬิกา ยี่สิบนาทีอยากรู้เวลานานเท่าไหร่ลบกันใช่ไหมคะอ่ะเราก็จะได้ว่า รัศา ใช้เวลา เล่นกับเพื่อนๆ นานเท่าไหร่คะเราก็มาลบกันห้าลบศูนย์เหลือเท่าไหร่ ห้าลบศูนย์เหลือ
ห้า
ห้าลบศูนย์เหลือ
ห้า
ห้า สี่ลบสองเหลือ
สี่หลง
สี่ลบสองเหลือ
สอง
สอง สิบเจ็ดลบสิบหกเหลือ
หนึ่
หนึ่ง
ง
เพราะฉะนั้นตอบว่าได้กี่ชั่วโมงคะ
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีก็ตอบเลยนะคะรัศาใช้เวลา เล่นกับเพื่อนเพื่อน
เปียก
ไม่ไม่ใช่ต้องหมอกอากาศ แล้วหา
นานหนึ่งชั่วโมง
จะใส่
ยี่สิบห้านาที
เออเดี๋ยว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 
นี้ครูจะให้เรียนทำข้อที่ สาม เอ ค่ะข้อที่สองไม่ต้องทำนะคะทำข้อสาม
ข้อที่สามนาทีเก้าสิบสามใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ยากแทนเนี่ย
อ่ะเรามาดูข้อสามเขาบอกว่าเพียงออนเนี่ยเปิดแผ่น ดี วี ดี นะคะซีรีส์ซึ่งมีความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนาทีเมื่อดูไปแล้วหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาที ยังเหลือเหลือแสดงว่าข้อนี้เราทำอะไรคะเหลือ ลบค่ะเหลืออีกกี่ชั่วโมงกี่นาทีถึงจะจบแผ่นอ่ะทีนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้และถามให้เรียนทำเองนะคะอ่ะต่อไปการวางแผนค่ะ อ้าวการวางแผนนะคะเราก็วาดรูปเลยนะคะว่า แผ่น ดี วี ดี เนี่ย อ่ามีความยาวนะคะ สิบอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนาที แต่ทีนี้เขาดูไปแล้วเท่าไหร่คะ หนึ่งชั่วโมงอ่าดูไปแล้วหนึ่งชั่วโมง ห้าสิบห้านาทีอยากรู้ว่ายังเหลืออีกเท่าไหร่เราก็ต้องเอาไป ลบกันใช่ไหมคะอ่ะวิธีทำ ทำเองได้ไหมเอาไปลบกัน วิธีทำนักเรียนก็เขียนชั่วโมงกับนาทีค่ะ ถ้านักเรียนอยากง่ายนักเรียนก็ต้องแปลงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเป็นนาทีได้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แปลงเป็นนาทีได้เท่าไหร่ ได้กี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบ สองชั่วโมงเท่ากับร้อยยี่สิบสามชั่วโมงเท่ากับร้อยแปดสิบสี่ชั่วโมงเท่ากับสองร้อยสี่สิบอันไหนใกล้เคียงคะ
สองร้อยสี่สิบ
สามชั่วโมงอ่าเราก็ได้แล้วสามชั่วโมงแต่สามชั่วโมงมันเท่าไหร่คะร้อยแปดสิบแล้วก็ไปลบร้อยแปดสิบ
สามนาที
เหลือเท่าไหร่สิบสามนาทีเพราะฉะนั้นอันแรกนักเรียนก็เขียนว่าอะไรคะ อันแรกนักเรียนก็เขียนว่าอะไรเลย
สาม
แผ่น ดี วี ดี อ่ะแผ่น ดี วี ดี เริ่มต้นให้นะที่เหลือทำเองนะ V D C D มีความยาว เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ที่เราได้กันสามชั่วโมงสิบสามนาทีดูไปแล้วเท่าไหร่ จากโจทย์ดูไปแล้วเท่าไหร่คะ
ดูไปแล้วหนึ่งชั่วโมงห้าสิบ
หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบห้านาที อ่ะเราก็เอาไปลบกับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาที แต่ทีนี้นักเรียนดูดิสิบสามลบห้าสิบห้าได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องไปยืมหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็จะอ่าสามชั่วโมงก็จะเหลือเท่าไหร่คะ
สอง
สองให้เข้ามาเท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบให้เข้ามาแค่หกสิบหกสิบบวกสิบสามกลายเป็น หกสิบบวกสิบสามกลายเป็น
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือเจ็ดสิบสามอันนี้ลองทำเองนะคะ ลองทำดูนะคะ ได้ไหมทำต่อเองได้ไหม อ่าลองก่อนลองก่อน งั้นการบ้านวันนี้ก็คือหน้าเก้าสิบเอ็ดแล้วก็เก้าสิบสามค่ะสองหน้า แล้วพรุ่งนี้เราก็จะทวนกันค่ะ เข้าโรงเรียนค่ะยกสูงสูงหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าวันนี้มีเข้าโรงเรียนเหรอค่ะ เก้าคน
ครูครับตรงนี้ด้วย
อ่ะเอายกสูงสิบค่ะ ยกสูงเอาใหม่สูงสูง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะ อ่ะลองทำเลยค่ะลงมือค่ะ
ฝน